ข่าวสารข่าวการเมืองข่าวเด็ด เรื่องเล่าร้อยเอ็ด ยันเจ็ดย่านน้ำทั่วทุกภูมิภาคติดตามจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามช่องเก้าโมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย คุยขโมงบ่ายสามโมง คุยขโมงบ่ายสามโมง
มากเลย
อ้าวทำไมรีบจบซะเลยทำไมรีบจบแหมฟังมาก็เคลิ้มสวัสดีอาจารย์ทุกท่านค่ะ
เอาลำไปเลย ครับสวัสดีครับทุกคนนะครับสวัสดีครับโอ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
้นี่เนี่ย
ฟังดนตรีปุ๊บรู้เลยบ้านคุณแน่นอน
ครับ ว่า ใช่ครับนี่เป็น
ร้อยเอ็ด
น้องๆจากวิทยาลัยนาฏศิลป์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับที่วันนี้ร่วมกับทางจังหวัดร้อยเอ็ดการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็มหาราชมหาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด
ค่ะ อืม
ได้เชิญชวนท่านผู้ชมนะครับไปเที่ยวบุญพระเวทเนี่ยคุณพรพัฒน์นี่นะนี่ครับมาชวนไปเที่ยว
โอ้ งานบุญผะเหวดงานบุญผะเหวดที่เสียงคุณไปออกสปอตอะไรอุ้ยฟังแล้วนี่นะเออมันมีมีทุกปีไม่ใช่เหรอ
เออ ครับ ครับ ครับมีทุกปีนะครับแล้วก็เป็นงานประเพณีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและเป็นเอกลักษณ์ของชาวร้อยเอ็ด
อ๋อเป็นงานบุญ
ครับใช่ครับที่แถลงข่าวไปแล้วไงครับที่ท่านดรสมศักดิ์จังตระกูลท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับที่ได้นำบรรดาหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับรวมทั้งท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมรายการสดๆอยู่ขณะนี้ก่อนหน้านี้ท่านแถลงข่าวไปเรียบร้อยนะครับว่าเชิญชวนประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับไปร่วมงานบุญผะเหวดคราวนี้ไปร่วมงานแบบได้บุญได้กุศลนะครับที่บอกว่านี่นะคอนเซปต์ปีนี้ก็ไม่ต้องห่วงเลยนะครับบอกว่าไปร่วมงานได้กุศลตามพิธีกรรมที่เป็นหนึ่งในงานบุญผะเหวดหรืองานเทศมหาชาตินะครับซึ่งปีนี้เป็นบุญใหญ่นะคุณพรพัฒน์นี่นะ
อืม ค่ะ อ่า ค่ะ อืม อ่าค่ะก็เขาบอกว่าเป็นบุญใหญ่นะดิฉันก็คงจะต้องหาโอกาสไปสักวันหนึ่งแหละนะคะเพราะว่าบอกว่าพิธีกรรมที่สำคัญอีกพิธีหนึ่งเนี่ยในงานบุญผะเหวดก็คือ
อืมไปไปไปครับอืมครับ
เรื่องของนะคะการที่ทำเป็นงานที่บุญใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับการบำเพ็ญมหาทานของพระเวสสันดร
อ่าครับ
เพราะฉะนั้นก็คือการฟังเทศน์นะคะนี่สำคัญที่สุดได้อานิสงส์สูงด้วย
ฮะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาบอกว่าในงานนี้เนี่ยฟังเทศน์พันพระคาถาเหรอเป็นเรื่องราวพระเวสสันดรชาดก
อืมครับใช่ครับฟังทั้งวันทั้งคืน
สิบสาม กัน ภายในวันเดียวคุณขึ้นสวรรค์อย่างแน่นอนเลย
อืมครับ ถูกต้องนะครับไปนั่งทั้งวันเลยนะครับ
โอ้
มีไปด้วยอัญเชิญแห่ต่างๆพระอุปคุตอย่างเงี้ยมาประดิษฐานในบริเวณมณฑลพิธีนะครับนี่เพื่อปกปักรักษาพิธีกรรมทางให้ราบรื่นด้วยนะงานประเพณีนะครับนี่ตั้งแต่เปิดประตูป่าหิมพานต์นะครับมีจะมีการจัดแห่ดอกไม้ธูปเทียนนะครับอย่างที่บินดูเป็นตัวอย่างตรงนี้นี่นะประมาณสักเนี่ยนะพันเลยนะคุณนะครับถวายข้าวพันก้อนด้วยผู้บูชาเป็นพระคาถาในงานแห่ที่ว่านี้นะครับเป็นถือว่ายิ่งใหญ่งดงามมากเพราะว่าจะเป็นขบวนวัฒนธรรมประเพณีแบบพื้นเมืองของพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับให้เกิดความยิ่งใหญ่อย่างที่เห็นภาพนี้ช้างก็มีด้วยนะครับกันหาชาลีมีหมดคุณนะครับอย่างนี้
อืม อืม อ่า เออ ค่ะ ใช่ค่ะ อ่า กันจอบกันหลอนี่เป็นไงอะ
ครับอ้าวปันจอบปันหลอนคือสมมติว่าจะไปทำบุญให้กับใครก็แล้วแต่ไม่ต้องบอกพระล่วงหน้าก็คือว่าไปหลอนเลยไปจอบเลยเขาเรียกว่าจอบหรือห้ลอน
โอ้ โอ โอ้ แม้แต่พระก็ยังไปหลอกเนี่ยนะ
เออไปหลอนเลยเออพระไม่รู้ตัวหรอกครับ
อ้าวเหรอ โอ้โห อ่ะแต่ว่าที่เมื่อสักครู่นี้นะคะ เรื่องของการเล่น
เออ
เล่นดนตรี
นี่ครับ
แคนอันนี้ก็คือเทศนะคะ
ไปกินข้าวปุ้นคุณ
อ่ะข้าวปุ้นนี่กินฟรี
ฟรีด้วยเออครับ
กินฟรี โอ้โห อย่างนั้นไปฝังตัวอยู่ที่ร้อยเอ็ดเลยดีกว่า เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ยังไม่ได้บอกเลย
ครับ อ้าวนะครับวันศุกร์เสาร์อาทิตย์หน้านะครับหก เจ็ด แปดเพราะฉะนั้นไปร้อยเอ็ดเครื่องบินนี่มีเพียบนกแอร์แอร์เอเชียอย่างเงี้ยนะไปได้เลยครับเออนะที่บึงพลานชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับที่มีการจัดงานอืม
ที่ เออเอออ่าอ่า ที่ไหนที่ไหนที่ไหน ที่ไหน เออนะคะ ค่ะ อย่างเมื่อสักครู่นี้นะคะ ที่ฟังไปตอนต้นนั้นเป็นดนตรีพื้นเมืองนะคะ ที่มาจากวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดค่ะ
ครับ อ่า
แล้วก็นี่นะคะ
ครับ
เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมในงานค่ะที่จะมีการนำไปจัดนะคะ
อืมครับ
ในงานบุญผะเหวดของจังหวัดร้อยเอ็ดด้วยนะคะ ก็คือ
อืมครับ
สินค้าโอ
โอ
ท็อปขอ้งร้อยเอ็ดไม่เคยเห็นเอามาฝากบ้างเลยอ่ะ
ครับอืมนะครับ ใช่ใช่ ต้องถาม
ไม่เคยเห็นเอามาฝากเลยมีเยอะแยะขนาดนี้
นี่คนเอามาฝากต้อง ดรศักดิ์ศรีสืบสงนะครับซึ่งเป็นท่านผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและก็พัฒนามหาลัยราชภัฏจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับที่นำคณะมาวันนี้นี่นะ
บ้านคุณนี่เก่งมากเลยนะ
เออครับทำไมอ่ะ
ชอบมากเลยปลาร้าก้อน
โอ้มีด้วยเหรอ
เอาเอาอุ้ยไม่รู้เหรอ
ท่านผู้อำนวยการ เออเหรอโอ้นี่เหรอครับปลาร้าก้อน
เออเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้โกอินเตอร์ไม่กินปลาร้า
ก็สามารถเหมือนกับคนอครับสามารถเอา
โอ้โห
เหมือนกับ
ลงกับทำอาหารได้เลย
นี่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 เป็นคนอ
อ๋อเป็นคนอเลยเหรอครับเนี่ย
คุณทำอาหารคุณโยนลงไปเลย
โอ้ครับโอ้สุดยอดนะนะครับเออ
คุณสับนี่สุดยอดไหมล่ะเออ โอ้โหปลาร้าก้อน
นี่ข้าวลืมผัวเหรอครับผอเนี่ย
อันนี้เป็นข้าวกล้อง
ข้าวกล้องอืมเขามีชื่อข้าวกล้องจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับข้าวหอมมะลิด้วยนี่นะ
อือฮึข้าวกล้องข้าวกล้อง อ๋อ คุณก็จะเอาแต่ข้าวลืมผัวอย่างเดียวนะอันนี้ก็มีข้าว
อืม
นี่นี่นี่อันนี้ของคุณ
โอ้ครับข้าวหอมมะลิ
นี่เป็นนี่เป็นสุดยอดไฮไลท์คือขาวยาวนุ่มหอ
โอ้
มนะอืม
นี่ครับหวดนึ่งนะฮะหวด
หวดนึ่งข้าว
อ่าใช่
นึ่งข้าวเหรอครับ
ขวดบ้านคุณเขาเรียกมวยไม่ใช่เหรอ
ครับตอนนี้คือเราเราไม่ต้องไปไปนึ่งในในเหมือนกับหวดบ้านเราก่อไฟ
เขา
ครับ
อันนี้เราสามารถเอาลงกับไอ้หม้อหุงข้าวแล้วก็
โอ
หม้อหุงข้าวไฟฟ้าหม้อหุงข้าว
นึ่งได้เลยใช่
้ครับ
ไฟฟ้าได้เลยนะ
ใช่
อืมนะครับ
คะแล้วก็ยังมีทุงใช่ไหมคะ
ใช่
ทางเหนือก็เรียกตุงอย่างนี้เป็นต้นนะคะนี่เป็นแค่ตัวอย่างนะเท่านั้นนะคะสำหรับกิจกรรมที่จะนำไปจัดแล้วก็ท่านสามารถไปหาซื้อได้ในงานบุญผะเหวดของร้อยเอ็ดด้วยค่ะ
ทุงพระเวท อืมครับ อืมนะครับไปเลยนะครับที่พักไม่ต้องห่วงเดินทางก็สบายรถทัวร์รถนะครับเครื่องบินมีหมดแล้วแล้วก็นะครับสิ่งที่ดีๆไปอย่างนี้ผ้าสวยงามผ้าสาเกตนะครับก็ไปดูด้วยนี่นะ
ใช่ใช่ใช่เป็นผ้าบุญได้มาแล้วคราวที่แล้วนะเอามาใส่สวยงามเลย
อ้าวนะครับ อืมครับเอออ้าววันนี้นะครับต้องขอบพระคุณ ตัวแทนชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับที่มาร่วมรายการกับเราด้วยนะครับลาด้วยน้องๆจากวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดนะครับขอบพระคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ อ่าอ่าใช่ค่ะค่ะขอบพระคุณนะคะก็ลากันไปเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอืมครับสวัสดีครับ